นอกจากนั้นพระครูสังฆรักษ์ประวิตรภัตโก พร้อมคณะสงฆ์และญาติโยมวัดใหม่สันติสุข ตำบลโพรงมะเดื่ออำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม ถวายดอกกล้วยไม้มานี่ห้าร้อยกิโลกรัม ทั้งสวนพระก็ถวายมาอีกว่าท่านอาจารย์พระครูเป็นว่า เนาะกิโลละสี่สิบบาท คันสื่อทางเฮานี่บ่แม่นสิแหะแสนจังหน่อยอยู่บ่ หลวงตาว่า เนาะ คิดเป็นเงินก็สองหมื่นบาทเพิ่นว่า โอ้ยใจแม่นบุญหลวงตา นอกจากนั้นบรรยากาศ <coughs> ครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ญาติโยม ร่วมกันบัดนี้ตกแต่งบัดนี้โอ้ยเนาะ แม่ดวงพอจิตติ <laughs> เนาะเป็นสะพานบุญ เอาดอกไม้มา นอกจากนั้นที่ยันโยงลูกหลานบ้านเฮาก็เอาดอกไม้มา ใส่รถเก่งมากเงืดบ่ กะที่หอมดอกไม้มานำสตัว ฟังเราเว่าเขาทาเติดอยู่หลวงตาขึ้นนั่งลงแล้วยังถือกิ่งอยู่ โอ้ยว่าสันว่าเนาะ หอมดอก กล้วยไม้ นอกจากนั้นคณะศิษย์ก็มาอีกสามรถผู้ได้มานั่น ทั้งมหาบุญเลื่อนวิชัยบุตรจันทร์สารวัตรเพิ่น เนาะ แล้วก็เมื่อมาแล้วก็หลวงตากับปรึกษาหารือทั้งแม่แดงจีปาถะ แม่น้อง แล้วก็โยมเปิ้นเพิ่นคุ้นเคยกันและคณะนี่ก็ เก่งเว้ยหลวงตาว่าเว้าอีกซะ หลวงตาเห็นดอกต่อเรื่องปุ๊บ ไปเบิ่งมันฐานดอกพระสิริลิง มันเป็นอย่างสั่นๆให้จังซี่จังซี่จังซี่ได้บ่หลวงตาดีบ่ โอ้ยเอาโลดละว่าแต่หลวงตาว่าเฮ็ดปะแปะปะแปะเลยเฮ็ดซอยกันเลยนะ ทั้งแม่นิดแม่หยังนอกกับทั้งหันทั้งนี่ก็บ้านเฮาแน่ก็ซอยกันแม่ซี่แม่พาม เบิดแล้วสรุปสั่นๆไม่ออกมาห้อยดอกไม้เนาะเสียบเบิดเลยเงิดบอก เห็นบ่ถ้าเฮาเฮ็ดไว้ มันก็เสียบใจลงโอ้ยครูบาอาจารย์เพิ่นเลย เฮ็ดสมบูรณ์เนาะขนาดเนาะผู้ใดเว้าความเดียวกันยังว่าโอ้ยจะมันเป็นบุญเป็นกุศล ถ่ายรูปออกมาก็งามอีหลียังว่า เบิ่งแล้วก็ดีเนาะ อันนี้สรุปแล้วทุกฝ่าย ทั้งคณะสงฆ์และญาติโยมบ่จะเน่งพ้นแพ่งแสนสุข และญาติพี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่ศิษยานุศิษย์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชปีชายานมุนีของเฮา ครูบาอาจารย์ทั้งหาดแพ่งทั้งปฏิรูปก็มาเบิ่งมาแย่งซอยกัน บ่จะเน่งกันเป็นหลักทั้งเฮาก็เป็นหลักซอยกัน เราเป็นไปด้วยความราบรื่นเรียบร้อยดีงาม เป็นบุญเป็นกุศลเจ้าว่าหมู่ว่านนี่ไปเก็บอัฐิ อาจารย์พระครูปริยัติวีรพรปกเตรียมไว้ให้เฮาพร้อมเด้ เป็นโกศอันหินอ่อนนะนะ พี่สูง มีสี่อันพุ่นนะแล้วก็นอกจากในของผู้นั้นผู้นี้เนี่ยก็ แบ่งกันใส่เรียบร้อยเบิด <laughs> ทั้งเฮาก็ทั้งจิทั้งอัน จีบเส่งห้องเพิ่นคุ้นเคยกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเฮานะ มหาวงเดือนแน่ ผู้ใดก็เดินออกไปมือหัน ฮะ
ขาวใหญ่
เออแล้วผู้ใดอีกทั้งเฮา ผู้โจเนาะเป็นต้น หลวงตาว่าไป เบิ่งพระอบให้แน่เด้อว่าซั่น เอาไว้ใส่อธิพระเดชพระคุณหลวงพ่อจีบเส่งห้องว่าซั่น ไปฮอดเพิ่นฮู้จักบัดนี้ แต่สมัยก่อนหลวงพ่อเพิ่นสิสั่งตลอดเลยเด้ อยู่จีบเส่งห้องหลวงตาก็ไปตลอด ไปซื้อกองบวชไปซื้อผ้าไตรอย่างต่างๆแต่ก่อนเนี่ย เพิ่นเลยว่า อยากได้อันใดสิถวาย มหาวงเดือนมันก็เลือกหันเลือกนี่ ตัวนั้นบางเทื่อก็ อัน <coughs> บอกสั้นๆซะว่า บางอันหมื่นปลายเพิ่นก็สิถวายหลวงตาว่าเอาจังสีซะเอาตัวขาวๆนั่นนะ หลวงตาเอาพระอบซะว่าซั่นบ่เจดีย์บ่ อยากได้พระอบแต่หลวงตาว่าก็เลย เพิ่นถวายมาบ่แม่น สิ สองพัน บ่หรือจังใดบ่ล่ะทั้งก็เจ็บเสียงห้องก็ดี เพิ่นถวายมา โอ้ยจะเป็นเป็นบุญเป็นกุศลรวมกันทั้งเฮาก็โอ้พี่เนาะ เบิ่งแล้วก็ดีหลวงตาว่า ครูบาอาจารย์กับเบิ่งแย่งซอยกันจน แล้ว หมู่บ้านนี่หลวงตากลับเข้ามากับผู้นั้นมาเยี่ยมผู้นี้มาเยี่ยมกันเลย สุดท้ายก็เลยได้บวชนาค คำพอดี <laughs> หมู่บ้านก็ดี เนาะ โอ้ยจะเป็นขัด เนาะบุญพระเดชพระคุณหลวงพ่อเฮา สมบูรณ์บริบูรณ์เนาะ มื้อนี้ก็บ่เว้าอีหยังหลายดอกเนาะ เอาซ้ำนี่ซะ เว้าเรื่องงานเรื่องการก็คักมาแล้วแต่ว่าต่อไปบัดนี้วัดเฮาได้บัดนี้เด้อ เตรียมได้บัดนี้ ปีนี้เนาะ พากันตั้งจิตตั้งใจเด้อประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมตายบ่นี่หือ แม่นบ่ เออย่านผิด <laughs> เนาะมาแล้วบ่ต้องเมื่อก็ได้เด้อ ปงผมน้ำไม่ตุ่มก็ดีเด้ หลวงตาว่าปงผมออกซะ เอากิเลสออกนำ หลวงตาว่าผู้ใดสิปงผมเด้อปีนี้ แม่ตุ่มเพิ่นจบ เรียนพุทธศาสตร์บัณฑิต จบสำเร็จเป็นด็อกเตอร์จันทาตุ้ม ทองนามสกุลเดิมนามสกุลนำสามีเพิ่น บิ๊ก ด็อกเตอร์จันทาบิ๊กจังสินะ เพิ่นว่า ช่วงก่อนเนี่ยเป็นปงผมอยู่นครพนมวัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงปฏิบัติธรรม อันนี้เพิ่นว่าเอา เทื่อสุดท้ายสนุก ได้จังใดนี่แหละว่าสันละว่า เอาอีกจักเทื่อซะ ว่าแต่ละว่า ผู้ใดสิ ปงผมนำเพิ่นเด้อ เฉลิมฉลอง เพิ่นเอิ้นว่าฉลองด็อกเตอร์ จังสินะ เพราะว่า <coughs> หอพระไตรรัตน์เฮานี่ก็ได้ทุน ที่ทั้งตระกูลหลากทองถวายนั่น ล้านปลายหน่อยๆเพิ่นได้จังได้สร้างเด้ บ่แม่นธรรมดาเพิ่นถวายอยู่กรุงเทพพุ่น ทั้งญาติพี่น้องทั้งเบิดเพิ่นถวายจังซี่นะ เพราะฉะนั้นปีนี้ถือว่าปีพิเศษซะ เนาะ จะว่าหลวงตาเว้ากับกำพ้นกับโยมแม่พรม ขอเมื่อสะก่อนซะกันสวยหลายมันเนาะฮอดเด็กว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> แต่เออเอาซั่นก็บ่เป็นหยังคันพอเป็นไปได้ก็มาปฏิบัติธรรมเด้อว่าซั่นเพิ่นก็หันคิดอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่านะ บ่อยากเว้าก่อนว่าซั่น โอ้ทางสุพรรณก็คลำคือทางเฮาอยู่เนาะ เบิ่งแล้วก็ดีโบราณนี่จะไม่เก่งอีหลี คันสิเว้าก่อนย่านพญามารฮู้จักเบิ่ง <laughs> พญามารมันสิมากั้นไว้จังซี่นะ ก็เลย เว้า เลี่ยงเลี่ยงเอาจังสินะคันอยู่ดีมีแห้งสิไปอยู่เด้อเพิ่นว่า จังสินะ โบราณเพิ่นพาว่าคันว่าไปบ่ไปไปไปว่าซั่นบ่แล้วแล้ว โอ้ยไปบ่ได้ค่ะ บางบ่ นอค่าหันค่านี่พญามารมันดักเอา จังสินะ มารนี่ก็พิลึกอีหลีเด้ขัดขวางการสร้างความดีของชาวโลกอีหลีเด้พญามารน่ะเป็นนั่นนั่นเพราะฉะนั้นแต่เฮาจะคอยทำบุญมื้อวันพระวันที่เสาเก้าเนาะ หลวงตาจังที่ไปนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระราชปีชยานมุนีอัฐิของพระเดชพระคุณเพิ่นมา เฮาจะคอยทำบุญซะหลวงตาว่า ถวายสังฆทานน้อมบุญถวายเพิ่นแล้วจะคอยเก็บ จังสินะสักการะบูชาเพราะฉะนั้นมื้อนี้หลวงตาปรารภอนุโมทนาตั้งแต่ เนาะที่พวกเฮาทั้งหลายร่วมบุญร่วมกุศลกันมา เบิ่งแล้วก็ เออเนาะ รายการรับ <coughs> ที่หลวงตา เปิดบัญชีไว้ แล้วก็ร่วมโมทนากัน ร่วมบุญงานพระราชทานเพลิงศพพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชปรีชาญาณมุนีในบูชาคุณ ปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง การบูชาคุณของบุคคลผู้มีคุณ ไม่ว่าผู้ใดใครก็ตามทางโลก ชื่อว่าเป็นการบูชา อันจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดความเป็นสิริมิ่งมงคลแก่ชีวิต พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้มงคลละสูตรได้นี่ ปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง การบูชา บุคคลผู้ควรบูชา ลูกบูชาพ่อบูชาแม่ ด้วยการสร้างความดีเทิดทูนบูชาคุณ สร้างความดีบูชาคุณ ถ้ามีทรัพย์มีเงินมีทองมีข้าวน้ำโภชนาหารเป็นต้น ก็เอาสิ่งนั้นๆไปให้พ่อให้แม่ ได้ดื่มได้กิน อันนี้ก็ชื่อว่าเป็นการบูชาคุณ ตลอดทั้งปู่ย่าตายาย ศิษย์บูชาคุณของครูประชาอาจารย์ พระสงฆ์นิกรบูชาคุณสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นต้น อันนี้เป็นมงคลยอดชีวิต พระพุทธเจ้าพระองค์แสดงไว้ เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลาย ก็ได้พากันทำทั้งครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์องค์เณร แม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ตลอดญาติโยมทั้งหลาย ก็เลยพากันทำ